เอาแล้วผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ เอ่อมาบดถนนกันนะผมบดถนนกันเลยนะครับผมนะครับนี่ก็บดไปเลยครับผม จงจ้วงครับผมนี่ครับก็เอ่อเปิดสั่นสะเทือนก่อนนะผมเปิดสั่นสะเทือนก่อนนะครับผม ก็รถบดเป็นรถที่ผมชอบนะครับอีกหนึ่งคันนะครับผมรถบดคันนี้นะ โอเคผมก็ลุยกันเลยผมก็ลุยกันเลยนะครับผม แม่รถบดผมชอบนะมันขับแบบว่าสนุกดีอ่ะยิ่งยิ่งเป็นรถบดอันนะเอรถบดถนนอ่ะผมยิ่งชอบกันใหญ่เลยนะครับชอบมากเลยนะ โอเคเอ่อผมจะไม่ถอยหลังนะผมจะกลับรถเอาเนาะ <coughs> ก็ไม่เป็นไรเออสั่นสะเทือนมันปิดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดใหม่ก็ได้นะผมเปิดใหม่ก็ได้เอียก เอียกโอเคแล้วเปิดเปิดสั่นสะเทือนใหม่ก่อนนะผม เสียงอะไรเสียงสั่นสะเทือนเป็นแบบนี้เหรอไปผม นะผมนี่ ผมชอบเอ่อแบบนี้มากเลยนะครับชอบมุมมองในรถของมันนะครับนะครับเป็นรถที่ชอบมากนะครับ เออเมื่อก่อนไม่เคยชอบรถบดนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำไมชอบก็ไม่รู้นะ โอ้ยแบบ <coughs> ผมขับไอ้รถคันนั้นรถบดเล็ก เหตุเกิดมาจากการผมขับรถบดเล็กทุกคน <laughs> รถบดเล็กแล้วทีนี้ผมเอ่อผมเอ่อไม่เคยขับมุมมองภายในของมันเออทีนี้ผมไปขับอุ้ย อู้แบบ เมื่อก่อนเราเล่นภาคสองมาเนาะแบบมันไม่ไม่เคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้อ๋อทุกทีผมจะแบบว่า เจอรถบดนี่ผมจะข้ามเลยนะข้ามทันทีผมไม่ขับเลยนะ นะครับก็ทีนี้มาขับรถบดเล็กโอ้โห ปรากฏว่าครับผม โอ้โหบรรยากาศสวยงามมากครับเนี่ยมุมมองในรถเนี่ยโอ้โหแล้วทีนี้มาขับรถบดใหญ่โอ้โหเหมือนกันครับโอ้โหอยากขับเลยชอบเลยครับผมชอบเลยนะ เป็นรถบดเอ่อเป็นชอบรถบดเลยครับแต่แมคโครก็ไม่เปลี่ยนใจไปไหนครับผมแมคโครไม่มีการเปลี่ยนใจแน่นอนครับ แมคโครก็ชอบเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าเราชอบแมคโครมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นผมขับรถบดแล้วก็ขับแมคโครบ่อยไปนิดนึงนะ <laughs> นะผมแต่ว่าแมคโครก็ขับปกติอยู่แล้วนะผมก็อาจจะมีรถบดมาแทรกนิดนึงครับเพราะว่ารถบดมุมมองมันสวยดีเนาะ นะครับ เนี่ยแบบว่าเราขับไปบรรยากาศเย็นๆชิวๆสบายๆแบบเนี้ยเออนะครับผม ก็ดีนะก็ดีนะผมก็ดีนะอืมก็ดีครับผม ก็บดรอยนี้น่าจะเสร็จมั้งนี่เออนะครับผม เอ่อเอ่อบดตรงนี้แล้วก็บดเสร็จก็ไปเอารถลาดยางมาลาดอีกนะครับ เอียกโอเคเปิดสั่นสะเทือนก่อนเออรู้สึกสั่นสะเทือนอ่าถ้าถ้าเดินออกมันจะปิดนะเฮ้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าผมจะปิดนะเมื่อกี้ เปิดเดน้อง เออ นี่ครับผม โอ้ไปแล้วผมไปแล้วครับ โอเค น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เออบทเสร็จน่าจะไปเอารถลาดยางมาลาดนะครับ โอ้ มีดินตรงนี้ด้วยวะทุกคน <laughs> ขุดออกได้ไหมเนี่ย สต็อกดินเหรอเนี่ย สต็อกดินขายเลยเรื่องไง อะไรกันไกลแขกผ้าไหมไม่เสร็จอีกอะไรมะ เฮ้ยทำไมทำไมมันไม่เสร็จอ่ะ โอ้ย บ้าบอจริงเลยเชียว โอ้ยเนี่ยผมชอบภาคสามนะมันแบบว่ามันเลี้ยววงแคบได้ไง ภาคสองนี่โอ้โหกว่าจะเลี้ยวได้หมุนตีโค้งไปนู่น ตีโค้งไปนู่น โคตรไกล <laughs> โอ้ นะผม ใครที่แบบว่าอยากเอ่อมานั่งเล่นก็มาได้ครับผมมาได้นะนี่มานั่งมานั่งเล่นนั่งชมกันได้นะครับ เรียบร้อยผมเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะผมเสร็จพิธีกรรมแล้วนะครับ ก็ เอ่อไม่น่าจะได้บดอีกนะมีแต่รถบดเล็กนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะไปลากเอารถเอ่อรถลาดยางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลากรถลาดยางด้วยกันเลยนะครับ <coughs> ไปกันเลย เร็วๆหน่อยดิพี่ cutscene อ่ะเออโอเค เดี๋ยวเราจะไปลากรถลาดยางมานะผมเดี๋ยวเราจะกลับรถบริเวณนี้กันเลยนะครับผมไปกันโลด โอเค ก็ลาดยางบริเวณตรงนี้ครับผมก็ เป็นว่างานก็เสร็จพิธีครับผมก็คลิปนี้มันเอ่อเอ้ยงานเอ่อตัวแรกนี่ล็อตแรกมันมีแค่ทำถนนเอ่อลัดผ่านมาตรงนี้ เอ่อแล้วก็เอ่อบทบทเตรียมพื้นที่จะสร้างโกดังฝั่งนี้นะครับ ก็มีแค่นี้ครับผม ครับโอ้มีบันไดขึ้นฝั่งนี้เลยวะดีดีทำดีทำดีครับผมทำดีนะ ก็ทำดีเย้ยโอ้ยพี่เออประสานงานกัน โอ้ประสานงานจะๆเลยครับผมเมื่อกี้โอ้โห โอ้ประสานงานแบบจะๆเลยครับนี่ครับผม ก็อย่างที่ว่าครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับผม เมื่อเราไม่เคารพกฎครับผมถามว่าใครไม่เคารพกฎผมนี่แหละครับผม <laughs> ไม่เคารพกฎไม่เคารพอืมพูดยากจริง ก็เดี๋ยวจะเอาเอ่อเอารถเอารถลาดยางไปก่อนนะครับเอารถลาดยางไปก่อนละกัน โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเอ่อรถบดเล็กตามไปทีหลังนะครับเนี่ยผมชอบรถบดเล็กคันนี้ เออผมชอบรถบดเออพอรถบดพอรถบดเล็กคันนี้แหละเออนะครับ เออมันเป็นคลิปเอ่อคลิป คลิปที่มาซ่อมไอ้นั้นอะซ่อมซ่อมรถไอ้ซ่อมซ่อมถนนนะครับ นั่นแหละผมชอบเลยชอบตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอารถเอ่อรถลาดยางคันนี้ขึ้นแล้วกันเนาะรถลาดยางคันนี้ผมก็ชอบนะสีสันมันสดใสดีว่ะ แล้วก็ไม่มีพวงมาลัยเหมือนเจ้าแคทแล้วก็มีกระจกด้วยมีร่มด้วยโอ้โห ดีจะตายนะ ไม่เหมือนแคท <laughs> ร่มก็ไม่มี นะครับพวงมันขับพวงมาลัยด้วยอืม รถลาดยางบ้าบออะไรขับเป็นพวงมาลัยวะ มันเป็นแท็กนะแต่ว่ามันทำไมขับพวงมาลัยก็ไม่รู้ อ๋อเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นมุมมองนี้ให้ดูแล้วกันนะผมมุมขึ้นมุมมองแบบเซียนนะครับ เซียนเขาขึ้นกันเซียนเขาขึ้นกันนะผมนี่ไอ้เป็นไงวืดเซียนก็ขึ้นกันนะผม แม่โอ้โหเป็นไงล่ะทุกคนนะเอียงไปดิ เอียงไปดิ แม่วู เอียงไปดิ อ๋อมันมันบิดไปไม่ได้ครับผม <coughs> เนี่ย คือมันแบบว่ามันมาจอดอยู่ข้างหน้าแต่ทำไมมันเอาขึ้นไปไม่ได้ไหนลองดูดิเอาขึ้นไปอีกทีดิมันจะขึ้นได้หรือเปล่า ดูอีกทีดูอีกทีได้หรือเปล่า เนี่ยรถบดคันนี้โอ้โหมุมมองแบบว่าสวยงามมากเลย โอ้มีพวงมาลัยด้านหน้าแล้วก็ แบบว่าเราเดินขึ้นได้สบายสบายเลยเนี่ยเออขับ ขับมุมมองได้แบบดีๆเลยอ่ะเออนะผม ดูอีกทีดูอีกทีได้หรือเปล่าโอ้โหเปลี่ยนรถได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้โอ้ยหนักใจ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปหน้างานเลยครับผมเอามาส่งแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวรถออกเอาเอาเอารถไอ้นี้ออกมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหารถเขาเข้าก่อน เอาเอารถเอารถนี้เข้าครับผม แล้วก็เอารถนี้เข้า <coughs> แล้วก็เอารถลาดยางเอารถลาดยางมาตอยออกมาด้วยนะครับ ลาดยางมาตอยเอ้ยเอารถรถขนยางมาตอยเอ้ยผมยังไม่มีเอ่อผมยังไม่ได้ซื้อนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวซื้อก่อนละกันนะผม ก็เดี๋ยวจบงานนี้เดี๋ยวพาลุยเอ่อลุยไอ้นี่นะ เดี๋ยวจะพาลุย เอ่ออะไรล่ะลุยงานเปิดเมืองเออก็งานเปิดเมืองก็หลายคลิปแน่นอนนะผมไม่ต้องห่วงครับ <coughs> บอกเลยว่าน่าจะแบบว่า ประมาณ ยี่สิบคลิปอย่างต่ำอ่ะเออนะครับงานเปิดเมืองมันใหญ่มันใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ ไปทางไหนวะผมหลงแล้วอืมมันต้องไปฝั่งนู้นบ้าหรือเปล่า โอเคน่าจะยี่สิบคลิปเป็นอย่างต่ำนะครับคอยดูแล้วกัน <laughs> บอกว่ามันเยอะมากครับผมเยอะมากจริงๆนะครับไปครับผมไปครับวืนวืน แหมสวัสดีครับไม่มีรถใช่ไหมครับตอนนี้ก็วิ่งความเร็วยี่เจ็ดสิบนะครับผม เบรกอีกโอ้โหเบรกนี่ ล้อนี่ลากมาเลยครับผมอีกนี่ครับผมไอ้ยมันขนมาดีนะเนี่ยอืมแบบ ภาพมันสวยจริงว่ะ ทำดีเนี่ยเขาทำดีนะโอ้โหเนี่ย โอ้สุดยอดมากเลยนะ เฮ้ยลืมเอาหางลงบ้าบอจริงๆเลย มอตโมนะครับ ก็คลิปนี้เราอัดได้กี่นาทีแล้วนี่อ๋อคลิปนี้ไม่น่าจะได้ลาดครับผมก็ น่าจะอืมน่าจะ เอ่อ ลาดคลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเตรียมของเฉยๆนะครับ โอ้ยพี่ฟ้ามาอีกแล้วพี่ฟ้าสวัสดีครับพี่ฟ้าครับผมพี่ฟ้าอย่ามายุ่งกับผมเอ้าเฮ้ยไม่ชนเฉยว่ะ ก็รถเอ่อรถลาดยางคันนี้มันจะคันเล็กกว่า จะคันเล็กกว่าคันเอ่อเจ้าแคทนะครับแต่ว่ามันข้อดีก็คือมันสวยครับผมมันสวยดีนะเนี่ย สวยจะตายเนี่ยเห็นไหม สวยดีครับผมสวยดีเดี๋ยวเราไปเอารถ เอ่อซื้อยางมะตอยกันดีกว่านะครับ ไปกันโลดครับผม คันนี้ผมเราก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเสียเงินเท่าไหร่นะครับเราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้โหเกาะถนนดีมาก นะครับผมแล้วก็เลี้ยวเข้าตรงนี้อีกโอ้โห วับ หายวับไปกับตา <laughs> นะครับผมแม่ก็ ยางมะตอยอยู่ฝั่งนี้ครับผมยางมะตอยอยู่ฝั่งนี้ก็อย่าลืมนะเปิดเปิดเอ่อเปิดฝาก่อนนะก่อนจะก่อนที่จะก่อนที่จะซื้อเอานะเออ ถ้าเราไม่เปิดฝามันจะเกิดอะไรขึ้นครับนี่เป็นไงล่ะถ้าเราไม่เปิดฝาจะเกิดอะไรขึ้น อืมผมก็อยากรู้เหมือนกันนะปกติผมมาซื้อผมเปิดฝาตลอดนะครับผม อ๋อเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะไม่ตรงนะต้องถอยให้มันตรงๆนะ ถอยตรงๆถอยตรงๆครับผมถอยตรงๆเออโอเคนี่ผมแล้วก็กดซื้อไปเลย แทนแทนซื้อไม่ได้ครับต้องเปิดฝาก่อนเออนะครับ ปรากฏว่าต้องเปิดฝาก่อนนะ มันจะซื้อไม่ได้มันจะกดซื้อไม่ได้ครับผมต้องเปิดฝาก่อนละกันนะครับผมโอเคครับผม ก็เต็มยังนี่พี่โอเคเต็มเรียบร้อยก็ใช้คำสั่งปิดฝาผมแม่ปิดตรงนี้ได้เลย โอเคผมเราเดี๋ยวเราไปหน้างานเลยครับผมก็พาลัดไปที่ตรงนี้ละกันนะปื้อคลิปนี้มาขับรถเล่นก็แล้วกันนะผม ก็บดแล้วก็เตรียมของครับผม เดี๋ยวพาลัดเหมืองเราพาลัดเหมืองไม่ไม่อ้อม <laughs> ลัดมาเลยครับผมลัดมาเลยโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห ลัดมาเลยผมนี่โอ้โหโคตรแรงอ่ะ อย่างซิ่งครับผมโคตรซิ่งเลยนะครับโอ้โหตรงนี้เป็นที่เก็บเก็บหิน นะผมก็อ่าก็มันก็ดูดเอาไปจากนี้แหละนะครับอีโอ้โหแรงจริง <laughs> โอ้แรงมากผมแรงมากนะ ถึงแล้วครับผมถึงแล้วแป๊บเดียว นะครับ ทางเหมืองมันเป็นทางลัดนะทุกคนนะมันเป็นทางลัดที่ดีที่สุดในโลกแล้วนะครับ อ่า โอเคผมถึงเรียบร้อยเอ้ยยังยังนี่วะ ใกล้ถึงแล้วผมใกล้ถึงแล้วโอ้ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที <laughs> หนึ่งนาทีในการเดินทางครับผมเอ้ยใส่อุ้ยเกือบแล้วไหมอ่ะ เกือบแล้วไม่ล่ะโอเคครับผมเรียบร้อยผมก็ถึงเรียบร้อยผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาไล่กันต่อนะครับอีโอเคผมสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ